สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมผมก็ใน Konkung นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเอาตัวรอดนะฮะ แบบไม่มีซอมบี้นะฮะ นะฮะ โปรเจกต์นี้จะเรียกว่า Minecraft เอาชีวิตรอด นะฮะ มันๆเลย ไปดูกันเลยครับ Creative Serve ครับ ถ้าใครเพิ่งโหลดเล่นเวอร์ชัน 1.0.0 นะฮะ กดไปที่ Play เหมือนเดิม ก็จะว่า ชิบหาย โอเค โอเค ค้างเลย มาใหม่ อ้วนฟรี หน้าเปล่าๆเลย กด Creative Serve ใช่ไหมวะ กด New Server นะฮะ แล้วกดด้านบนนะฮะ Random เนี่ย กดต่อไปมันก็จะมาหน้าจออย่างนี้ฮะ อย่างนี้เลือกโหมดนะฮะ Survival ครับ แล้วพวกศัตรูไม่มีครับ เปิดเชสด้วยครับ ยามจำเป็นครับ Everyday Infinity นะฮะ เพราะว่าแมปเราจะไม่มีสิ้นสุดนะฮะ ไม่มีวันหมดนั่นแหละ แต่บางครั้งก็มีนะ พอเราทำเสร็จแล้วครับ ตั้งชื่อเซิร์ฟครับว่า Minecraft ครับอย่างนี้ครับ นะฮะ แล้วกดสร้างไปเลย รอ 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 นี่ โอ้ เกิดมาที่อุดมสมบูรณ์ ไอ้เห็ด ตอนนี้ผมอยู่ในดินแดนสไลม์ครับ เอาละ เราต้องไปเล่นก่อนครับ เดี๋ยวผมค่อยสอนวิธีลง mod ครับ บางอันไม่ต้องใช้ BlockLauncher ครับ ไอที่ Minecraft เขาโหลดมาให้เลย ไม่ต้องใช้ครับ BlockLauncher ใช้ทำไมครับ เราเก็บต้นอ้อยมาทำเป็นอาหารได้ครับ หรือตกแต่งบ้านนะฮะ เรียกง่ายๆว่าคีก็แล้วมาตกแต่งบ้าน นะฮะ แต่ว่าทำไมผมต้องเปิดเชสครับ เอามาโปรครับ แกะ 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 แกะเหรอ แกะเหรอ จริงๆใช้ขนมันตัดได้ทีละ2อันนะฮะ แต่ทำไมเวลาฆ่าได้1อันวะ อ๋อรู้แล้วทำไม มือเราขี้คั้นดึงไง แต่ก็ตัดฉึกได้อันนึงละ หยุดนะเว้ยหยุด อีทำไมหน้าจอมันชอบ สปินมีไหลลาว ไหลลาวไหลลาวไหลลาว นั่นไง ตัดไม้กันก่อนครับ เฮ้ยมา อยากเจอสไลม์ จะได้เชือกครับมาจับแจ้ครับ ซีรีส์นี้จะไม่ได้ชื่อว่าแจ้ครับจะชื่อว่า ชื่อว่า กุ๊กนั่น ผมจะเลี้ยงกุ๊กนะครับ กุ๊กก็คือไก่ นะฮะ แนวเดียวกับแจ้เลยผมรู้ว่าลุงพีตั้งชื่อแจ้เพราะอะไรครับ มันมีสายพันธุ์ชื่อไก่แจ้อะไรพวกนี้ไอ้ที่กุ๊กก็เพราะว่า ไก่มันร้องกุ๊กไงกุ๊กกุ๊ก เราก็ต้องคืนไม้ให้แก่ธรรมชาติด้วยนะฮะ คุณเรามาตัดซีดกันเลย ซีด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  ได้2อันแล้ว3อันแล้ว4อันแล้วทุยยังไม่ได้ นี่ครับเราปลูกต้นไม้กลับคืนด้วยนะฮะ นะฮะ ไอ้พวกที่เหลือก็จะเป็นปุ๋ยนะฮะอยากให้ Minecraft อัปเดตใหม่มีนกเว้ย แบต ถ้ายิงนกด้วยธนูทีเดียวตายอ่ะ แบตให้ ใช้อะไร ใช้มือตี2ครั้งตาย ใช้ดาบไม้1ครั้งนะฮะ แบตเพราะว่ามันจับยากด้วยไง มันอยู่ที่บนฟ้าไง นี่อะไร โอเคโอเค Apple Watch โอเค เราขอเสกครับ ขอเสกนะ ครับ ขอนะ set block ครับ set block มันเป็นบล็อกหรือเปล่าวะไอ้นั้น block launcher ทุยไม่ใช่ set block ของที่เราอยากจะเซตนะฮะ เขียนชื่อครับ spawn อะไรพวกนี้ นะฮะ อะไรวะ slime slime เอาไม่ได้เหรอ game mode เลยแล้วกัน ทับ game mode game mode 1 เราก็สามารถเป็น game mode ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมขอตกแต่งแป๊บนึงนะ ที่ผมต้องมี ขอเสกก่อน อ่านมา saddle แล้วก็อะไรอีก ชุดก่อนของวัว นะฮะ ดาบเหล็ก แค่นี้ ไม่ขออะไรมากมาย game mode ครับ game mode 0ครับ น้องสาว รักพี่เถอะนะ อ้าวเฮ้ยรักเฉยเอ้าแล้วก็บอกว่าทำไมไม่เหมือนเวอร์ชันเก่าพอเราก้มหน้ามันจะเขียนว่า open อันนี้ไม่ใช่ครับกด3จุดด้านล่างตอนเราขี่ม้าครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าม้า หน้าม้าแก้วมันนี้หน้าม้าคนละเรื่อง ฮีกอกกอกฮีกอกกอก แต่ว่าทำไมผมจะเอาครับ เดี๋ยวผมจะทำมาตกแต่งครับ ขอบคุณเฟอร์นิเจอร์จากซีลอสเกมซีชแนลใช่ไหมวะ ซีลอสนั่นแหละ ซีลอสเกมเมอร์อะ อย่าลืมฝากไปกดไลค์เขาด้วย นะฮะ เดี๋ยวเองอะอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวนะ ครับ ครับ game mode game mode เฮ้ยยัง Game mode จั่ว game mode 1ครับ game mode อีกแล้ว เอาอันนี้หน่อย เอาเชือก ขออนุญาตเอาเชือกนะ ใส่ ใส่ ไม่ใส่โดนเตะ เอ๊ะ มันในนั้นเหรอ มันในนั้นเหรอ เออกดผิด เดี๋ยวฟาก เอาของอื่นมาแทนเอาของอื่นมาแทน อ๋อนี่ โอเคโอเค หายหายหาย เอามันอยู่ไหนล่ะตรงนั้นนะ ได้บอกว่า มันตายแล้ว นี่เรามาชีวิตรอดหรือเอาอะไรวะเนี่ย เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ ไม่เล่นไม่เล่นโกไม่เล่นโกอะ โอเคครับไปตัดไม้ต่อเลย ครับโต๊ะคราฟก่อน แปลกแล้วก็แปลก นะฮะ table เอามาทำอะไรเอามานี้ เอามานี้ ครับ ตัดไม้ให้ได้เยอะที่สุดครับภารกิจในวันนี้ก็คือตัดไม้ครับ ผมจะทำคลิป ซีรีส์นี้ทุกวัน พุธพฤหัสศุกร์เสาร์ อาทิตย์ นะฮะ หรือไม่ก็จันทร์ จันทร์ด้วยแค่นี้ นะ เจ้ามาน้อยอยู่ไหนวะ ไอ้นี่ตกใจนึกว่าแกะ ตอนนี้ผมต้องการแกะครับ I have a แกะ วิธีหาซีดง่ายๆครับไม่ต้องไปทุบไปเสียเวลานะตั้งครับ เป็นวิธีที่โง่ที่สุดแล้วฮะ โอโอ โอโอ มัน set time ได้ไหม set time ได้ไหม Set time Set time รหัสประเทศไทยครับเอ้ย รหัสยะลาครับ 95000ครับ โอ้พระเจ้า มันไม่สามารถทับอันนี้ได้ครับ ก็ นะฮะ สายอยู่ใกล้บ้าน โอเคครับ ตอนนี้ขอตัวลาก่อน สวัสดีฮะ บ๊ายบาย